จับของขวัญนะครับ ปีใหม่เป็นกล่องสุ่มไม่ต่ำกว่า200เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าแต่ละกล่องนั้นมีอะไรบ้าง
ของใครมารอดของ งานนี้นะครับ เดี๋ยวจะลุ้น
เลขอะไร
เดี๋ยว น่าดีใจมากเลยอ่ะ
เลขอะไรเลขเก้า
ได้สอง
เ
ที่แบบได้ก็อีก
โอเค
แน่
เล่นดีนะ
ใส่แมสเรียบร้อยโอ้โหเด็กอนามัย นะครับงานหน้าปามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าในกล่องสุ่มนั้นมีอะไรบ้างนะครับกล่องสุ่มในราคา200 บาทนะครับจะได้อะไรบ้าง เบอร์ลุ้นโอ้
ว่า มาเป็นค่ายแล้วนี่มาเป็นค่ายแล้วนี่
ค่ายได้ค่ายได้ ค่ายได้
เป็นจีจาน
แซ่บแซ่บ
เอาไปย่ำด้วยต่อจ้ะ
ค่าหนุ่มหน้ามันโม
มี นี่ไง นี่ไง
ขอบเซตเลย
ไอ้เดี๋ยวนี้ครบเซตเลย
ต้องโชว์คุณครบเซตเลย
เอา
เออดีนะ
โอ้
ได้
อะไรยัน
ผ้าเช็ดไม่ผ้าเช็ดพวกเช็ดแบคทีเรียเช็ด ให้ครีมอาบน้ำโชโดมุสึ
ใจดี ใจดี
เฮ้ยโอย พอเห็นไหมนะ
แต่โอ
หมวกม่วงเบาไหมอ่ะ
้
อะไรอ่ะ โอ้ จะใจเออ ไม่เอาเลยไม่เอาไม่เอา
เปิดปล่อยที่เปิดปล่อย เปิดปล่อยที่
จับทีละนิดจับทีละนิด
อ้าว
บอกว่าให้ล้วง
ดูดิครับชิ้นต่อไปอะไร
คนเอาตั้งจริงนะ จริงว่าดีเป้าอะไรได้อยู่
เออดีนะ
เออ
ไม่มีหูไม่มีหู เออแต่กลับไปทำกับข้าวได้ไหม
เออ
เราจะไปออกค่าย พอดีเลยนี่ห้องหนักท่วมเหรอ
เอาได้จาน2ถุง
โอ้ดีนะเลยตา
โอ้ได้เยอะนะครับของยังชีพ
ได้ จีโน่ดีแล้วแหละมึงเออ
มันหอย ได้กะทิกล่อง ได้เกลือ
ไม่เป็นไรไม่มีหมู
ได้เครื่องแกงเรียบร้อย ได้เครื่องแกงคั่วด้วยนะครับโอ้โหชัดเจนเลย นะครับ
อันนี้ ไปอาบน้ำ ไปแล้วหลังด้าน
เรามาลุ้นกันนะครับว่าอะไร ปีโป้ ข้าวสารอะหมอ
ได้ปล่อยโทษ และ ไข่หนึ่ง
เราจะใส่ไข่ด้วยจริงๆเราไม่ได้ใส่ นะครับ แก้วน้ำแก้วน้ำน่าแก้วน้ำเย็น
รถทอง
โอ้โห สวยดีนะครับ
ที่มาอย่างเดียวที่จะทำให้ช่วยได้คืออาบน้ำ
อ๋อเป็นอะไร
อันนี้ทาหน้าหรือทาจักรเล่อะ
จากนักเลดำ มา
ลิปปะ
ทาปากลิปมัน
สบู่มีไหม
อันนั้นอะไร
ไม่ใช่เป็นตัวแขวน
เอาแม่
ดูดแบคทีเรีย
ดูดิ อันนี้อะไรแผ่นมาร์กหน้าหรือเปล่า แผ่นมาร์กหน้า ยาสีฟัน พอดีเลย อ๋อได้ครีมครีมทาผิวเอาครีมอาบน้ำ
เป็ดกับ
ได้ลูกไก่ แล้วก็อะไรแล้วก็อะไร อีก4 ชิ้นอะไร
อีกชิ้นหนึ่งอะไรลูก
สบู่นก